กนกวรรณ กนกวนาวงศ์ค่ะ และนี่คือสมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจ โดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ต้อนรับเข้าสู่สมองใสใจสบายพอดแคสต์ค่ะ คุณผู้ฟังคะ ใน EP นี้น่าจะเป็นประเด็นที่หลายคนสนใจนะคะ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเราจะเห็นสภาพปัญหานะคะของคนที่ มักจะเก็บสะสมข้าวของเอาไว้ในบ้าน ไม่ใช่เก็บธรรมดา แต่เก็บจนเป็นปัญหาของชีวิตเลย แล้วของที่เขาเก็บสะสมเอาไว้เนี่ย ในสายตาของคนอื่น อาจจะมองว่าเป็นของที่ไร้ประโยชน์แล้ว เป็นขยะหรือเปล่า แต่ทำไมคนกลุ่มนี้จึงยังเก็บสะสมสิ่งของเหล่านี้เอาไว้ในบ้าน แล้วก็นอกจากจะเป็นปัญหาเรื่องสุขภาพตัวเองแล้ว หลายครั้งอาจจะกลายเป็นปัญหาด้านความสัมพันธ์กับคนในครอบครัวด้วย นะคะ สภาพปัญหานี้รุนแรงมากน้อยแค่ไหนก็รุนแรงถึงขั้นว่าปัจจุบันมีอาชีพเกิดใหม่ เป็นอาชีพรับทำความสะอาดและจัดบ้าน โดยเฉพาะกับคนที่มีปัญหาเรื่องของโรคจิตเวชนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่ต้องการในการเข้าไปช่วยเหลือนะคะสำหรับการจัดบ้านที่อยู่อาศัยมากกว่ากลุ่มอื่นๆด้วย ชอบสะสมของจริงๆเป็นอุปนิสัยหรือเป็นอาการของโรคจิตเวชกันแน่นะคะ วันนี้เราจะมาหาความรู้จากรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัยค่ะ หัวหน้าศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อม และจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านผู้สูงอายุ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณวานสวัสดีครับท่านผู้ฟัง
โรคชอบสะสมของนี่ดูเหมือนว่าหลังๆมาจะถูกพูดถึงกันเยอะมากขึ้นนะคะอาจารย์คะ
ใช่แล้วก็ในจริงๆแล้วในแวดวงจิตเวชเนี่ยนะครับในแวดวงจิตแพทย์เนี่ย คำวินิจฉัยเรื่องความผิดปกติในการสะสมของเนี่ยหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า hoarding disorder เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่นะครับ คือมันเพิ่งมีเกณฑ์การวินิจฉัยออกมาเมื่อไม่นานมานี้เองก่อนหน้านี้เนี่ยย้อนกลับไปสักประมาณ10
ค่ะ
ปีก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ไม่มีเกณฑ์วินิจฉัยพวกปัญหาเรื่องนี้นะครับพฤติกรรมการสะสมของเนี่ยเป็นพฤติกรรมอันหนึ่งที่เป็นความไม่ปกติแล้วก็
ค่ะ
มักจะถูกมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่ง ของปัญหาทางจิตเวช ยกตัวอย่างก็คือส่วนใหญ่มันจะเจอในกลุ่ม โรคทางจิตเวชที่ทำให้คนคนนั้นเนี่ย มีข้อบกพร่องหรือมีความสามารถในการ คิดวางแผนตัดสินใจไม่ดีเท่าไหร่
ค่ะ
อันที่เจอได้บ่อยที่สุดเลยก็อาจจะเจอในกลุ่มคนที่มีโรคเป็นโรคจิต ที่เรียกว่าโรคจิตเภทหรือว่า
ค่ะ
schizophrenia ซึ่งก็จะมักจะเป็นคนไข้กลุ่มโรคจิตที่ว่านอกจากเขาจะมีอาการทางจิตมีอาการหลงผิดนะครับหวาดระแวงมีหูแว่วแล้วเนี่ยเขายังมีกลุ่มอาการที่เรียกว่าเป็นอาการด้านลบคือเขาจะสนใจตัวเองสนใจสุขลักษณะตัวเองน้อยมันก็นำไปสู่ในเรื่องของการ ที่เก็บสะสมของต่างๆกลุ่มคนที่เก็บสะสมของเนี่ยที่ต้องไปดูนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยสะสมของแต่ว่าไม่ได้สกปรกไม่ได้เป็นขยะแล้วมีกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เก็บสะสมของแล้วก็เป็น กลายเป็นขยะเป็นสกปรกไปก็มี
ต้องเป็นแยกกันใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับกลุ่มคนไข้โรคจิตในอดีตที่ผมว่าเนี่ยก็มักจะเป็นกลุ่มที่เก็บสะสมของแล้วก็ดูจะเป็นขยะด้วยสุขลักษณะอนามัยเนี่ยไม่ค่อยดีด้วย
ค่ะ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยพอเราเห็นมีสังคมมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยเราก็จะพบว่ามันมีหลายๆปัญหาเนาะคนไข้บางคนเนี่ย คนบางคนที่เก็บสะสมของเนี่ยก็ไม่ได้มีคำวินิจฉัยทางจิตเวชร่วมอย่างอื่นที่ชัดเจนมากนัก
ค่ะ
ในคนสูงอายุเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของภาวะสมองเสื่อม
อ๋อค่ะค่ะฟังจากที่อาจารย์อธิบายนะคะตามความเข้าใจของมันก็คือเมื่อก่อนพฤติกรรมการเก็บสะสมของเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของโรคจิตเภทอยู่แล้วใช่ไหมคะเป็นอาการที่บอกได้เลยว่าเขาเริ่มผิดปกติแล้วทางด้านสุขภาพจิตถึงได้เก็บสะสมของผิดปกติแบบนี้แต่จนณปัจจุบันเนี่ยโรคชอบเก็บสะสมของกลายเป็นโรคที่ถูกแยกย่อยออกมาชัดเจนเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
แสดงว่ามันจะต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้โรคชอบสะสมของเนี่ยถูกบัญญัติขึ้นมาใหม่เป็นโรคทางด้านจิตเวชโรคใหม่ชนิดใหม่เกิดขึ้นมาใช่ไหมคะ
ครับก็คือจริงๆแล้วลักษณะความบกพร่องที่เกิดจากการสะสมของเนี่ยมันมีเหตุมันมีความเป็นมาที่ค่อนข้างหลากหลาย นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับปัญหาทางจิตเวชหรือมันอาจจะเป็น
ค่ะ
อาการหนึ่ง ของอาการทางจิตเวช
ดูฟังดูซับซ้อนเหมือนกันนะคะอาจารย์
ซับซ้อนซับซ้อนซับซ้อนมันก็เลยทำให้เขาจะจำเป็นต้องแยกไอ้ปัญหานี้ออกมาเพราะว่าการแยกปัญหาออกมามันก็ทำให้เรามองเห็นปัญหาชัดเจนแล้วก็เราเห็นความสำคัญความจำเป็นในการที่จะไปแก้ไขมันเพราะว่า
ค่ะ อืม
บางคนเนี่ยไม่ได้มีโรคทางจิตเวชชัดเจนมากนัก แต่ว่าเขาต้องการความช่วยเหลือมีปัญหาเรื่อง hoarding หรือว่าเก็บสะสมของเนี่ยก็มักจะ ไม่ค่อยจะมี การหยั่งรู้ตัวเขาเองจะรู้สึกว่ามัน เป็นปัญหาแต่ว่ามันผ่านพ้นมันไปไม่ได้เขา
ค่ะ
ทำใจไม่ได้กับการที่ต้องรื้อของไปทิ้งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญนะครับการที่เราจะวินิจฉัยว่าคนคนหนึ่งเนี่ย มีปัญหาความผิดปกติในเรื่องของการสะสมของเนี่ยก็คือว่าจะเป็นคนที่เก็บสะสมของที่จริงๆแล้วไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์แล้ว
ค่ะ
แต่เจ้าตัวเนี่ยไม่สามารถที่จะทิ้งของเหล่านั้นได้
สูญเสียความสามารถในการทิ้งสิ่งของที่ไม่ใช้อย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
มันจะบอกว่าสูญเสียความสามารถก็ไม่เชิงครับแต่มันตัดใจไม่ได้
ค่ะ ตัดใจไม่ได้ โรคทางด้านจิตเวชเนี่ย เป็นสิ่งที่ แยกแยะค่อนข้างยากเนาะอาจารย์ เพราะมันจะไปทับซ้อนกับอุปนิสัยด้วยอะใช่ไหมคะ หลายคนที่ชอบเก็บของอะไรเอาไว้เต็มบ้านรกบ้านเนี่ย ก็คือบางคนเขาจะบอกว่าเขาเสียดายอะค่ะอาจารย์ เป็นนิสัยช่างเสียดาย
ใช่ถูกต้องครับบุคลิกภาพก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับความบกพร่องเรื่องนี้
ค่ะ ทีนี้มันจะมีเส้นแบ่งยังไงคะอาจารย์ ระหว่างอุปนิสัย ช่างเสียดาย ไม่อยากทิ้งอะไรก็เก็บเอาไว้กับป่วยเป็นโรคชอบสะสมของแล้ว ตัดใจทิ้งไม่ได้ มันมีเส้นแบ่งตรงไหนได้คะ
ถ้าเป็นบุคลิกภาพเนี่ยจริงๆมันมีแค่บุคลิกภาพเดียวเท่านั้นเนี่ยที่หวงของแล้วก็ไม่ค่อย ยอมทิ้งของ นะครับแล้วก็ตนีขี้เหนียวเนี่ย
ค่ะ
ก็คือกลุ่ม
อา
บุคลิกภาพที่เรียกว่าเป็นบุคลิกภาพแบบย้ำคิดย้ำทำ นะครับซึ่งคนที่มีบุคลิกภาพแบบนี้เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับรายละเอียด แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของความถูกผิด นะครับความถูกต้องความสมบูรณ์แบบดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นเฉพาะลักษณะของการเก็บสะสมของเราจะเห็นลักษณะความเป็น
ค่ะ ค่ะ
perfectionist
อืม
แล้วก็เป็นคนที่ไม่ยืดหยุ่นบางคนเนี่ยแม้ว่าจะเป็นแบบที่คุณวันว่านะเป็นแบบเสียดายของแต่ว่า
ช่างเสียดาย
เขาจะเก็บของเป็นสะอาดสะอ้านมากประเภทเดินเข้าไปในบ้านมีฝุ่นไม่ได้ แล้วก็ทุกอย่างในบ้านจะต้องเรียงเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะฉะนั้น มันก็ออกมาไม่ได้เป็นแบบ hoarding อ่ะ
แม้ว่าจะมีของเยอะแต่ของเป็นระเบียบใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ของจะเป็นระเบียบแต่ว่าถ้าคนที่เป็น hoarding เนี่ยก็คือว่าทิ้งไม่ได้แต่ว่าไม่ใช่ทิ้งไม่ได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าไอ้ของที่สะสมเนี่ย
อา ค่ะ
มันก็ไปกองพะเนินจนกระทั่งไปลุกล้ำพื้นที่พักอาศัย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แม้ว่าสิ่งที่ทำมันจะอาจจะก่อให้เกิดภยันตรายตามมาเช่นมันอาจ จะขวางทางเดินทำให้เกิดอุบัติเหตุง่ายขึ้นเป็นที่สะสมของฝุ่นเป็นที่สะสมของแมลงสัตว์พิษทั้งหลายมีโอกาสที่ไอ้ของที่สะสมมันจะถล่มลงมาทับเราเกิดเพลิงไหม้ได้ง่ายอย่างเงี้ย
อาใช่ๆ
เขาก็ยังไม่สามารถจะตัดใจที่จะทิ้งของเหล่านั้นได้
ตอนนี้มี2อุปนิสัยเลยนะคะอย่างแรกคือ ช่างเสียดายกับอันที่2คือขี้เหนียว
มันมักจะมาด้วยกันเป็นคนเดียวกัน
เออ พอเป็นคนขี้เหนียวอะก็เลยช่างเสียดายไปด้วยนะคะแต่ว่ากลุ่มที่ไม่ได้ป่วยเป็นโรคชอบสะสมของเนี่ยเขาเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ให้มารบกวนคุณภาพชีวิตตัวเองแล้วก็ต้องมีความสุขด้วยกับการที่มีข้าวของเยอะๆแบบนั้นใช่ไหมคะ
ใช่แล้วความที่เหนียวเขาก็ไม่ค่อยซื้อนะครับเขาจะทนใช้จนมันแบบมันไม่ไหวจริงๆอ่ะ
เนี่ยก็ค่ะ แต่พอใครให้อะไรมานี่คือเก็บทุกอย่าง <chuckles>
ใช่ใช่
เก็บทุกอย่างแล้วก็ท่านผู้ฟังที่ฟังเราอยู่เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่า บ้านฉันนี่แหละ หรือใครอาจจะมีหน้าใครสักคนหนึ่งลอยขึ้นมาว่าคนนี้แหละคนนี้แหละนะคะหรือแม้กระทั่งตัวเราเองอาจจะแบบเอ๊ะฉันอยู่ในข่ายนี้หรือยังเงี้ยนะคะทีนี้สำหรับคนที่เป็นโรคชอบสะสมของอะค่ะอาจารย์จะให้จุดสังเกตไหมคะว่า พฤติกรรมแบบไหนที่เข้าข่ายป่วยและจำเป็นที่จะต้องได้รับการช่วยเหลือนะคะทางด้านของการบำบัดรักษาทางด้านจิตใจอะค่ะ
ก็นี่แหละครับ คือมันมีของที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้ว
ค่ะ
แล้วเจ้าตัวเนี่ยยังพยายามเก็บมันไว้อยู่ แล้วการเก็บนั้นมันเก็บเยอะ เก็บเยอะจนกระทั่ง มันกินพื้นที่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วเจ้าตัวก็ยังรู้สึกว่าทำใจไม่ได้กับการที่จะต้องจัดการกับสิ่งของเหล่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าไอ้ของเหล่านั้นเนี่ยที่เก็บเนี่ยมันจะได้ใช้ประโยชน์ไหมต่อไป คนทั่วๆไปก็จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วลูกเก็บไว้ทำไม แต่ว่าคนที่จะ hoarding เนี่ยจะเก็บสะสมของจะมีความคิดว่า ไม่แน่หรอก วันหนึ่งอ่ะเกิดอยากจะใช้อ่ะ
ค่ะ
อันที่เจอบ่อยๆคืออะไรครับ
อืม
ไอ้หนังสือครับหนังสือคุณวันเคยเจอไหมบางคนเก็บสะสมหนังสือไว้เยอะมากเลย
อืม
ตั้งใจว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะได้ต้องการหาข้อมูลบางอย่าง หรือบางคนเนี่ยชอบเก็บของเป็นคอลเลกชัน
อา
แต่ก็เจอนะครับในคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของอะไรบางอย่าง อย่างตัวเองก็เคยเป็นนะครับ ชอบดูหนังก็ชอบซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับหนังๆเนี่ยเก็บหมดนะครับสตาร์พิก
ค่ะ <laughs> รู้รุ่นเลยนะ Star Pick <chuckles>
<laughs>
อาจารย์บอกชื่อนิตยสารนี่รู้รุ่นเลยนะคะ <chuckles>
แล้วก็มีอีกหลายหัว ที่เก็บด้วยความรู้สึกว่าโอ้โหเล่มนี้ก็ดีเล่มนี้ก็เขียนถึงหนังเรื่องที่เรารักพอผ่านไป10
ค่ะ ค่ะ
ปีคุณวันกลับไปนั่งดู
ค่ะ
มันเริ่มรกบ้านก็ต้องตัดใจทิ้ง
อา
แล้วก็ชอบดูหนังเนี่ยผมก็มีซีดีหนังเยอะมากผมก็เลยคิดว่าตัวเองเป็น
อืม
hoarding หรือเปล่า
<laughs> คือหนังสืออย่างเงี้ยตอนที่เราเก็บเนี่ยมันมีคุณค่าทางใจเราสูงมากใช่ไหมคะอาจารย์แล้วเรารู้สึกว่าจะหาหนังสือแบบนี้ไม่ได้อีกแล้วอะใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
อาจารย์ขาแล้วอย่างเงี้ยคนที่เขาชอบสะสมของเก่ามีคอลเลกชันต่างๆนานาพอเขาฟังเราคุยกันเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเฮ้ยอย่างงี้ฉันเข้าข่ายป่วยหรือยัง
การเก็บสะสมคอลเลกชันเนี่ยไม่ได้แปลว่าป่วยเสมอไปบางคนเก็บแล้วเป็นระเบียบ
ค่ะ อา มีการทำความสะอาด
ทำความสะอาดแล้วเขามีความรู้สึกว่าอันนี้มันเกินความจำเป็นแล้วเขาไม่มีที่เก็บแล้วเขาก็เอาไปขายทอดตลาดอะไรก็ว่าไปคือเขาจะมีขอบเขตของความสามารถในการตัดสินใจผมคิดว่านี่เป็นประเด็นสำคัญนะครับเพราะว่า
อะค่ะ อะค่ะ ค่ะ
ประเด็นสำคัญของคนที่มีปัญหาเรื่องของการเก็บสะสมของเนี่ยที่ทิ้งไม่ได้เนี่ยมันเป็นประเด็นในเรื่องของความบกพร่อง ในความสามารถในการตัดสินใจหรือความไม่สามารถที่จะตัดใจได้ซึ่งจริงๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
ความสามารถในการตัดสินใจเนี่ยมันเป็น ความสามารถของสมองเรามักจะเจอปัญหานี้ในคนที่มีความบกพร่องในการทำงานของสมองกับกลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่มันตัดใจไม่ได้ทั้งที่รู้แหละว่าอันเนี้ยมันไม่โอเคแต่ว่ารักในสิ่งนั้นนะโดยปกติมันมักจะเป็น
ค่ะ
ของที่มัน ไปเชื่อมโยงกับความผูกพันบางอย่างบางเรื่อง เช่นผมเคยเจอแบบว่าคนไข้เก็บสะสมของบางอย่างที่อยู่ในโกดังเป็นของสมบัติของพ่อแม่สมัยก่อนนี่แบบที่บ้านมีกิจการอะไรเนี่ยแล้วเขาก็เก็บสะสมของเหล่านั้นก็เป็นของในโกดังเก่าของที่เอาไว้ค้าขายเนาะแล้วพ่อแม่ไม่อยู่แล้วแต่สิ่งของเหล่านั้นเนี่ยทำให้เขารำลึกถึงพ่อแม่ของเขา
ค่ะ
แล้วเขาก็ไม่สามารถจะตัดใจทิ้งไอ้ของที่เก็บไว้ในโกดังได้บางคนถึงขนาดไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มาใส่เลยนะครับ
ค่ะมีของแทนใจเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วก็ใครมาแตะต้องไม่ได้
ค่ะ แต่ในความรู้สึกของคนอื่นๆอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะอาจารย์แต่สำหรับคนที่เขามีพฤติกรรมแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเขามีเหตุผลน่ะที่จะต้องเก็บสิ่งของต่างๆเอาไว้
ใช่ใช่เพราะ
อา
ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เชื่อมโยงเขากับความทรงจำในอดีตแล้วมันตัดใจทิ้งไม่ได้ทั้งที่
ค่ะ ค่ะ
บางทีความทรงจำเหล่านั้นเนี่ยเป็นความทรงจำที่ไม่ได้ดีมากนะครับ บางทีเป็นความทรงจำที่ลบๆด้วยเป็นของที่เชื่อมโยงกับความทรงจำในวัยเด็กของเขาก็เลยทำให้เขาไม่สามารถจะตัดใจทิ้งได้
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้ามันเยอะเกินไปเนี่ยมันก็อาจจะกลายเป็นความยากในการใช้ชีวิตใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ คือ
ค่ะ
ถ้าสิ่งที่สะสมอะ มันเป็นความสุขก็คงไม่เป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเก็บสะสมของที่มันแบบเชื่อมโยงกับความรู้สึกแย่ๆมันก็คงแย่
แล้วมีบ้างไหมคะคนที่เขาเก็บสะสมข้าวของโดยที่เขาไม่ได้มีเหตุผลอะไรเลยเพียงแต่ว่าเขาทิ้งมันไม่ได้อะ
ส่วนใหญ่จะเป็นความเจ็บป่วยนะครับเช่น hoarding การเก็บสะสมของในคนไข้โรคจิตเภทอย่างเงี้ยคนไข้โรคสมองเสื่อม คนไข้ที่เป็นผู้สูงอายุหรือคนไข้ที่มี
ค่ะ
อุบัติเหตุทำให้ คือเกิดความกระทบกระเทือนศีรษะทำให้สมองบาดเจ็บอย่างเงี้ย แล้วก็มีความบกพร่องในการตัดสินใจก็จะเกิดเจออย่างเงี้ยก็คือเขาจะมีทั้งในส่วนของการที่เขาตัดสินใจไม่ได้จัดระเบียบจัดการเรื่องราวต่างๆได้ไม่ดีบางครั้งก็พบว่าบางเรื่องก็อาจจะไม่ได้ เหมือนไม่ได้มีคำอธิบายชัดเจนผมเคยเจอ คนไข้ที่ก่อนจะเกิดภาวะสมองเสื่อมมีลักษณะเจ้าระเบียบเป็นคนทำอะไรมีระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ให้ความเป็นแบบย้ำคิดย้ำทำเหมือนที่ว่านะครับ
ค่ะ
ครอบครัวเริ่มเห็นก็คือว่า คนไข้ไปคุ้ยขยะ
อืม
แล้วก็เก็บขวดมาล้างด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เก็บเอาไว้ แล้วก็บอกว่าอันเนี้ยจะเอาไปขาย แต่แกไม่ได้ทำแค่ชิ้น2ชิ้น3ชิ้นแกเก็บไปทั่วเลยแล้วมันก็เก็บสะสมมา แล้วก็ไม่ขาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วใครไปเคลื่อนย้ายบางทีก็ไม่ยอมด้วยมันดูไม่เข้าใจอ่ะ
ทำให้เห็นใจคนที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเลยอะค่ะอาจารย์เพราะว่า โดยคำอธิบายกับพฤติกรรมต่างๆเนี่ยคือมันดูขาดความถูกต้องของการใช้ชีวิตไปหมดใช่ไหมคะเหมือนเขาก็จะมีเหตุผล อะไรที่คนทั่วไปฟังดูแล้วไม่ค่อยเข้าใจอะแต่เขาก็ยืนกรานที่จะต้องทำแบบนั้นแหละนะคะเพราะฉะนั้นด้วยพฤติกรรมแบบนี้คำอธิบายแบบนี้มันจะนำไปสู่ความ
ใช่
บาดหมางหรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกันกับคนใกล้ตัวได้ง่ายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันคือเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้คนที่มีปัญหาแบบนี้
ค่ะ อา
อาจจะต้องอาศัยอยู่แบบโดดเดี่ยว
อา
คือมันมีทั้งกลุ่มคนที่เป็นแบบนี้แล้วก็จริงๆแล้วไม่มีคนในชีวิตที่จะเข้ามาช่วยเพราะว่าคนที่มีครอบครัวเนี่ยบางครั้งเป็นคนชอบสะสมของแต่ว่า คนในบ้านเนี่ยไม่ชอบก็จะพยายามกำจัด
ค่ะ อา
มันก็อาจจะไม่รกมากถูกไหมครับแต่ว่า วันถ้าเผื่อว่า คนที่เก็บสะสมของเนี่ยไม่ยอมให้ทิ้งของแล้วคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็เริ่มรู้สึกแย่ สิ่งที่ตามมาก็คือว่ามันก็เกิดปัญหาเรื่องทะเลาะเบาะแว้งไม่เข้าใจกันในที่สุดคนที่ทนไม่ได้ก็จะออกจากบ้านไป
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องออกไปจากพื้นที่ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ มันก็แก้ปัญหาได้บ้างแต่ว่า
อาค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเรา ดูคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขามักจะมีปัญหาบางอย่างที่เป็นปัญหาพื้นฐาน คือคนที่เป็น hoarding เนี่ยเราพบได้สองช่วงอายุที่เจอได้บ่อยๆนะครับคือเขาบอกว่ามักจะเจอในเด็กที่มักจะก่อนอายุ20ปีอันนั้นเป็นพีคหนึ่งนะครับ ที่จะเจอเรื่องนี้ได้บ่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากที่เขาสู่วัยผู้ใหญ่แล้วจะเจอตรงนี้ไม่เยอะเท่าไหร่แล้วไปเจอเยอะอีกทีตอนที่คนคนนั้นอายุ50ปีขึ้นไป
อืม
ซึ่งปัญหาจะไม่เหมือนกันครับปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเหล่านี้อาจจะเกี่ยวข้องกับ ปัญหาของเด็กที่ ทำให้เด็กแก้ปัญหาในชีวิตไม่ดีเท่าไหร่นะครับยกตัวอย่างเช่นเด็กสมาธิสั้น เด็กที่เป็นเด็กพิเศษ หรือว่าคนที่เป็นปัญหาเป็นภาวะซึมเศร้าวิตกกังวลหรือว่าบางคนที่เป็นโรคย้ำคิดย้ำทำจริงๆก็มีแต่ถ้าเป็น เจอในช่วงคนที่อายุเพิ่มขึ้นในคนสูงอายุเนี่ยมักจะสัมพันธ์กับ ปัญหาที่ทำให้เกิดความบกพร่องในการทำงานของสมองเกิดภาวะซึมเศร้าภาวะวิตกกังวลจะเป็นซึมเศร้ากังวลที่สมองก็มีปัญหาบางอย่างด้วยโดยเฉพาะความสามารถในการบริหารจัดการในการคิดแก้ไขปัญหาเนี่ยของคนไข้คนนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยดีด้วย เรารักษาโรคนั้นเขาอาการที่จะเก็บสะสมของเนี่ยมันก็จะน้อยลง
จะมีความต่างกันยังไงคะอาจารย์สำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะสมองเสื่อมแล้วเก็บสะสมของกับผู้ป่วยจิตเวชนะคะกลุ่มต่างๆที่มีพฤติกรรมเก็บสะสมของเหมือนกัน2กลุ่มนี้เขาจะมีความต่างกันไหมคะ
ต่างครับต่างครับเพราะว่าถ้าเป็นโรคที่มีโรคทางจิตเวชเราก็จะเห็นอาการอย่างอื่นชัดเจนคือเขา
ค่ะ
เก็บสะสมของในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะมีอารมณ์ที่ไม่ปกติให้เห็นชัดเจน
อืม
แล้วก็มีอาการของภาวะซึมเช่นเป็นซึมเศร้าก็จะมีอาการของภาวะซึมเศร้าค่อนข้างจะครบหรือวิตกกังวลมันก็จะมีอาการอย่างอื่นให้เห็นชัดเจนเช่นเดียวกันซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นอารมณ์ที่ผิดปกติพฤติกรรมที่มีปัญหาแล้วก็ความบกพร่องของ
ค่ะ
การรู้คิดเนี่ยก็จะดูไม่เยอะเท่าไหร่มันจะจำกัดอยู่แค่บางเรื่อง แต่ถ้าเป็นคนไข้สมองเสื่อมเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเริ่มเห็นว่ามันมีปัญหาเรื่องอื่นคือเรื่องอารมณ์เรื่องอะไรเนี่ยดูมันไม่ได้เปลี่ยนไปเยอะ ไม่ได้มีปัญหาเยอะแต่เป็นเรื่องของการรู้คิดที่มันผิดปกติชัดเจนเช่นหลงลืมหรือว่านึกคำไม่ออกนะครับหรือว่าอยู่ๆก็บุคลิกภาพเปลี่ยนแบบที่มีการคิดการตัดสินใจที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ชัดเจนโดยไม่ได้มีปัญหาทางอารมณ์อะไรชัดเจนอย่างเงี้ย มันจะมีบางอย่างที่ต่างกันอยู่ครับแล้วก็ คนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของทางจิตเวชเช่นซึมเศร้ากับวิตกกังวลที่เจอบ่อยๆเนี่ยถ้าอย่างเช่นถ้าจิตแพทย์ประเมินเนี่ยเราก็จะประเมินได้ว่าคนไข้ มีความรู้สึกเป็นทุกข์เขาจะค่อนข้างรู้ตัวในขณะที่คนไข้สมองเสื่อมเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัวเท่าไหร่
ก็จะมีความต่างกันเรื่องของความรู้ตัวใช่ไหมคะว่าสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่
ครับ อยู่ที่ระดับ ครับแล้วก็เหมือนกับว่าถ้าเป็น คนไข้ที่มีโรคร่วมเป็นโรคทางจิตเวชเนี่ยการแก้ไขเขาอาจ
ค่ะ
จะง่ายกว่าการรักษาโรคที่เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาพื้นฐานอยู่แล้วเมื่อโรคนั้นดีขึ้นเนี่ยปัญหาในการเก็บสะสมต่างๆก็จะลดลงด้วย
คุณผู้ฟังคะข้อดีของการ คุยกับจิตแพทย์นะคะ สำหรับส่วนตัววันเองนะคะพอฟังอาจารย์สุขเจริญเล่าให้ฟังถึงคนที่เป็นโรคชอบสะสมของเนี่ยคือจากเดิมเนี่ยเราอาจจะรู้สึกไม่เข้าใจหรือรู้สึกขัดใจใช่ไหมคะว่าทำไมทำแบบนี้ทำไมทำบ้านรกทำไม ทำให้ข้าวของสกปรกมาอยู่ในบ้านพอฟังแบบนี้ปุ๊บเราจะรู้สึกว่าจริงๆเขาน่าเห็นใจเหมือนกันนะคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ผมคิดว่าคนมีปัญหาเนี้ยไม่น้อยนะครับ
ค่ะ
คนที่บ้านรกๆเนี่ยให้มองไว้จะมีปัญหาอย่างนี้
ค่ะค่ะ
อยู่บ้างมันเป็นปัญหาที่เป็นเฉดเป็นสเปกตรัมเพราะว่าบางคนก็จะมีความเก็บอยากเก็บอยากสะสมของอยู่จำนวนหนึ่งแต่ก็ทิ้งได้ เพราะฉะนั้นบ้านจะสะอาดเป็นพักๆกับคนที่ทำไม่ได้เลยเนี่ยมันก็จะกลายเป็นกองพะเนินและที่สุดก็จะกลายเป็นกองขยะ
อา ค่ะ แต่อย่างน้อยตอนนี้เราก็ มีจุดสังเกตได้อย่างหนึ่งเนาะว่าสำหรับคนที่อยู่บ้านรกๆที่อยู่อาศัยไม่ทำความสะอาด ข้าวของรกรุงรังเนี่ยบางครั้งมันอาจจะเป็นสิ่งที่ มีเรื่องของโรคทางสุขภาพจิตซ่อนอยู่ด้วยไม่ว่าจะเป็นโรคใดโรคหนึ่งทีนี้จุดต่อไปคงไม่ง่ายสำหรับการรักษากลุ่มผู้ป่วยโรคชอบสะสมของใช่ไหมคะวิธีการรักษาเยียวยาบำบัดทำยังไงคะ
ต้องไปประเมินก่อนว่าการสะสมของเนี่ยมันมีอาจจะมีต้นเหตุหรือมีความเป็นมาที่เกี่ยวโยงกับปัญหาทางจิตเวช
ค่ะ
คือถ้ามีเนี่ยมันจะไม่ยากมากเช่นคนคนนั้นเป็นมีภาวะซึมเศร้าคนคนนั้นมี
ค่ะ อืม
ภาวะวิตกกังวลอย่างเงี้ยเราก็ไปเยียวยาอาการปัญหาต่างๆเหล่านั้น หรือมีอาการย้ำคิดย้ำทำแล้วก็ไปรักษาอาการนั้นซะ เมื่ออาการนั้นดีขึ้นเนี่ย คนที่มีปัญหานี่เองเขาก็สามารถที่จะเปิดรับตัวเองในการที่จะคิดวางแผนแก้ไขปัญหาไม่งั้นคงไม่มีคนทำแบบ episode ในทีวีเนาะหรือเขียนหนังสือคุณมันเคยเห็นใช่ไหมว่าเก็บบ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ขออนุญาตแซวเลยนะคะ คุณคอนโดมอเรเอะใช่ไหมคะ ที่เขียนหนังสือขายดีชีวิตดีขึ้นได้ด้วยการจัดบ้านครั้งเดียว
ครับ
แต่ตอนนี้ชีวิตเธอก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะอาจารย์ ตอนนี้บ้านเริ่มรกแล้วนะคะ เพราะว่ามีลูกหลายคน เธอบอกว่าไม่สามารถจะทำให้บ้านสะอาดได้อีกต่อไปแล้ว
<laughs>
แต่ว่าคือสถานการณ์แบบนี้มันไม่ได้ถือว่าเป็นโรคทางจิตเวชอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าคือสถานการณ์ชีวิตมันเปลี่ยนใช่ไหมคะ มีลูกเล็กในบ้านอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่ใช่ผมถึงบอกไงว่า ปัญหาเรื่องนี้ผมว่ามันเป็นเฉดซึ่งมันก็เจอได้ในคนทั่วไป
ค่ะ
แต่เราจะจัดการเรามันจะมีบริบทความเป็นมาว่าทำไมเกิดอย่างนั้นแล้วเราจะจัดการปัญหานี้ได้เป็นครั้งเป็นคราวเพราะฉะนั้นมันจะไม่ถึงขนาดเป็นปัญหามากมายแต่ว่ามันจะมีบางคนที่
ค่ะ
มันแก้ปัญหาไม่ได้เลยแล้วก็ไม่ยอมให้คนเข้ามาช่วยด้วยอันนี้คือปัญหานะครับ
ค่ะ ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำก็คือว่าทำยังไงให้เจ้าตัวเนี่ยยอมรับก่อนว่ามันเป็นปัญหาโดยที่อาจจะต้องทำให้มองเห็นก่อนว่าไอ้ที่เป็นอยู่บางอย่างเนี่ยมันเป็นอันตราย
ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เจอมานะคะ วิธีที่จะทำให้ผู้ป่วยเขายอมรับให้ได้ว่าเนี่ยไม่ปกติแล้ว อาจารย์มีเทคนิคบอกคุณผู้ฟังหน่อยไหมคะ
บางทีเนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้องประเมินจากคนรอบข้างนะครับเพราะว่า คนที่เป็นอย่างเงี้ยมักจะบอกว่าไม่ได้เยอะของแต่ละอย่างมันก็จำเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เคยเห็นกับคุณวันว่าลักษณะที่เป็นปัญหาเนี่ยมันเยอะแค่ไหนดังนั้นเนี่ยงานนี้บางทีเนี่ยจำเป็นจะต้องมีทีมงานที่ลงไปเยี่ยมบ้านการที่เราจะสงสัยตรงนี้ได้ก็แปลว่าเราต้องมีข้อมูลจากคนที่
อา
อยู่ในครอบครัวหรือคนที่รู้จักเราจะเริ่มเห็นภาพพอเราเห็นภาพปุ๊บเราอาจจะต้องไปสำรวจก่อนว่า ปัญหาตรงนั้นเนี่ยมันเป็นปัญหาเยอะแค่ไหน แล้วมันทำให้เกิดความเสี่ยงบางอย่างไหมเกิดความเสี่ยงหรือเปล่าหลังจากนั้นเราก็คุยกับเขาว่าไอ้นี้เป็นความเสี่ยงมันควรจะจัดการยังไงบางคนเนี่ยก็อาจจะจำเป็นจะต้องได้รับการ ย้ายออกไปแอดมิดก่อนยกตัวอย่างนะครับแล้วก็มีคนเข้าไปเคลียร์ให้ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายบางคนถ้าคนในบ้านให้ความร่วมมือเนี่ยมันก็สามารถที่จะแก้ปัญหามันอย่างได้แต่จะเกิดปัญหาในเคสที่ญาติจัดการไม่ได้แล้วก็ถ้าในต่างประเทศเนี่ยนะครับแล้วคนไข้ก็ไม่ยอมในต่างประเทศเนี่ย เขาถึงขนาดจำเป็นจะต้องใช้กฎหมายเลยนะครับเขาไปช่วยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่บ้านรกนะครับเพราะบางทีเนี่ย
ค่ะ
คนที่อยู่ในบ้านเนี่ยเขาเองก็มีความเสี่ยงบางอย่างโดยเฉพาะในคนสูงอายุเพราะว่าก็ต้องไปดูว่ามันสกปรกด้วยไหมมันเป็นขยะด้วยไหมส่วนหนึ่งของคนที่ hoarding แล้ว มีขยะด้วยสกปรกด้วยมักจะมีประเด็นในเรื่องของการไม่ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็อาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างร่วมกันเช่นอะไรบ้างเช่นข้อเข่าเสื่อมเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ความเสี่ยงกับตัวเองแล้วมีฝุ่นมีแมลงก็ทำให้ อยู่ลำบากนอนก็อาจจะ ลำบากกินข้าวกินปลาก็ลำบากก็ข้าวของก็สกปรก ทำให้เกิดได้รับสารพิษเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะต้องการความช่วยเหลือจากรัฐถ้าประเทศไทยก็ต้องเป็นหน้าที่ของนักสังคมสงเคราะห์แล้วก็เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็เอาคนไข้ออกมาจากสถานที่ก่อนชั่วคราวได้ไหม แล้วก็เข้าไปเคลียร์แล้วในขณะเดียวกันเราก็จะรักษา โรคประจำตัวที่เป็นโรคพื้นฐานเขาอยู่แต่ถ้าเผื่อว่าเป็นคนไข้ที่มีญาติดูแลอยู่แล้วแล้วญาติจัดการได้ ก็อาจจะใช้วิธีละมุนละม่อมแต่ว่าให้มีแผนการที่ชัดเจนว่าทำยังไง
ดูเหมือนว่าสิ่งที่จะต้องใช้อย่างมากในการเข้าไปจัดการปัญหานี้คือความอดทนอดกลั้นด้วยนะคะอาจารย์ของทีม
ทีมงาน
นะคะเพราะว่าคนที่มีสภาวะแบบนี้เป็นกลุ่มของผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยก็คือจะไม่ยอมง่ายๆหรือว่าคัดค้านใช่ไหมคะการเข้าไปจัดการพื้นที่ชีวิตของเขาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ฟังนะคะที่กำลังเผชิญกับ สภาวะแบบนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของผู้ป่วยนะคะหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยด้วยนะคะเพราะว่าน่าจะต้องใช้ความพยายาม นะคะแล้วก็ใช้ระยะเวลามากพอสมควรทีเดียวในการเข้าไปจัดการชีวิตของใครสักคนหนึ่งให้กลับมาอยู่ในร่องในรอยแล้วก็ ไม่ได้รับอันตรายจากสิ่งของที่อยู่รอบตัวเขาค่ะ
ถ้าใครมีปัญหาอย่างเงี้ยผมก็อยากจะบอกว่า
ค่ะ
ท่านต้องเคยลองสักครั้งหนึ่งนะครับที่ตัดใจทิ้งของที่มันรกๆในบ้าน
อาๆยังไงคะ ค่ะ ค่ะ
แล้ววันที่ท่าน รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมของในบ้านมันโล่งแล้วก็ ดูทุกอย่างในบ้านมันสะอาดสะอ้านมันโล่งอกโล่งตาเป็นโล่งใจด้วยเนี่ย มันเป็นความสุขเป็นความปิติอีกอันหนึ่ง ที่มันจะเป็นรางวัล นะครับเป็นแรงจูงใจที่ทำให้เราอยากที่จะเก็บบ้านให้สะอาดแล้วก็รกน้อยลงบางของบางอย่างในชีวิตเราอ่ะรวมถึงของในบ้านบางอย่างก็ทิ้งไปเถอะแล้วก็ตัดใจทิ้งนะครับไม่มีหนังสือที่เกี่ยวกับภาพยนตร์เหลืออยู่ที่บ้านแล้วครับทิ้งหมดเลยครับเพราะคิดว่าตัวเองคงไม่ได้กลับไปดูอีกแล้วซีดีที่เดี๋ยวดีวีดีที่เก็บไว้ในบางเรื่องตอนทุกวันนี้ยังไม่กล้าทิ้งเลยครับ
นะคะ แล้วพออาจารย์ตัดใจทิ้งของที่เก็บมาตั้งนานไปได้เรียบร้อยเนี่ยตอนนั้นอาจารย์รู้สึกยังไงคะ
โล่งครับ
อา
แล้วรู้สึกว่าเราเริ่มใหม่ได้เราเก็บสะสมของอื่นได้
<laughs> มีที่เหลือแล้ว
ใช่ใช่ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คนที่เป็นอย่างนี้ส่วนหนึ่งก็เป็นคนชอบซื้อด้วยนะครับ
ค่ะๆอ๋อใช่เลยค่ะเออจริงๆคนกลุ่มนี้จะชอบซื้อชอบซื้อแล้วก็ชอบเก็บ
บางทีซื้อมามันก็ใช้ประโยชน์ไม่หมด
อา
ผมก็เคยเจอคนไข้บางคนที่ เป็น โรคไบโพล่าอย่างเงี้ย
ค่ะๆ
แล้วก็มีอาการไม่ค่อยดีก็คือเขาก็จะซื้อของเยอะถูกไหมครับ
ค่ะ
ซื้อของเยอะจนเก็บสะสมของไว้เต็มบ้านไปหมดแล้ววันหนึ่งก็รู้เราก็รู้ว่าเขาดีขึ้นเพราะเขามาบอกว่าเขาเคลียร์ของได้แล้วแล้วเขาไม่ซื้อแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะว่าอาการเขาหายไปแล้ว
อืม นะคะลองดูค่ะคุณผู้ฟังอย่างน้อยเนี่ยใน EP นี้เนี่ยคุณผู้ฟังก็จะได้ข้อสังเกตแล้วนะคะว่าระดับไหนที่ถือว่าเป็นเรื่องอุปนิสัยระดับไหนที่อยู่ในข่ายของการป่วยแล้ว แล้วก็วิธีการที่จะเข้าไปทำความเข้าใจนะคะสำหรับคนที่มีอาการโรคชอบสะสมของเขากำลังต้องการความช่วยเหลือนะคะหวังว่าคุณผู้ฟังจะมีวิธีการในการเข้าไปให้การช่วยเหลือได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมและจบปัญหานะคะข้าวของต่างๆที่รกทั้งชีวิตและรกทั้งความรู้สึกนะคะของทุกคนที่อยู่ในบ้านเดียวกันนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะคะรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุขเจริญตั้งวงชัยค่ะหัวหน้าศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อมและจิตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะขอบคุณอาจารย์และสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมองใสใจสบายพอดแคสต์ร่วมดูแลสมองและสุขภาพใจโดยศูนย์ดูแลภาวะสมองเสื่อมโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะไม่พลาดการติดตามและส่งต่อข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากสบายดี 45 พลัส ค่ะ